คดีสะเทือนขวัญที่สังคมให้ความสนใจ คือคดีฆ่าตัดมือนักศึกษาหญิง หรือว่าน้องหมิงอายุ 19 ปีฆาตกรชื่อนายแซนอายุ 19 ปีเช่นเดียวกันนะครับ จริง ๆ 18 ย่าง 19 นะครับ ประเด็นสำคัญเนี่ยมีหลายเรื่องมากๆ วันนี้ค่อยๆ คลี่ไปทีละประเด็นนะครับ เอาไปดูในช่วงเช้าก่อนนะครับ ญาติเนี่ยไปเยี่ยมนายแซนที่สภ.ปากคลองรังสิตก่อนที่จะนำตัวไปส่งฝากศาลผลัดแรกนะครับ โดยในช่วงเวลาที่ไปถึงเนี่ยนะครับ เราก็จะชี้ให้เห็นถึงท่าทางอาการของตัวนายแซน คือเดินออกมาผู้สื่อข่าวบอกเลย โอ้โหสลึมสลือนะ ไม่ตอบคำถามไม่พูดจาใดๆตาลอยต่างๆ มันดูเหมือนมีอาการที่จะป่วยทางจิต หรือจิตไม่สมประกอบหรือไม่อย่างไร ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้นำตัวไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดปทุมธานี โดนไป 4 ข้อหาสำคัญนะฮะแล้วเป็นข้อหาหนักแล้วฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ซ่อนเร้นอำพรางศพ เคลื่อนย้ายศพ และเคลื่อนย้ายศพก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะไปถึง พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะครับ เนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง และเป็นคดีอุกฉกรรจ์เกรงว่าหากผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวแล้วเดี๋ยวจะหลบหนีไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและที่สำคัญ กลัวว่าจะก่อเหตุอัตวินิบาตกรรม หรือฆ่าตัวตาย เรื่องของการเยี่ยมวันนี้เนี่ยครอบครัวนายแซนเข้าไปเยี่ยมกันครบนะ ตั้งแต่แม่พ่อพี่ชาย ไปเยี่ยมแล้วก็เอาของเยี่ยมต่างๆไปให้นะครับ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มน้ำยาบ้วนปากทิชชู่ต่างๆ เอาไปให้แล้ว ผู้สื่อข่าวสังเกตเห็นแบบนี้ บางจังหวะครับครอบครัวนายแซนเข้าไปเยี่ยมในห้องผู้ต้องขัง แม่เนี่ยถึงขั้นเข่าทรุดนะ นั่งร้องไห้ จนพ่อเนี่ยต้องไปช่วยกอดปลอบประโลม ระหว่างเยี่ยมพูดคุยกับนายแซนในห้องผู้ต้องขัง เนี่ยมันเกิดการตั้งคำถามว่าช่วงที่ไปคุยกับพ่อแม่ทำไมพูดได้ พอนักข่าวสอบถาม หรือว่าจะสอบปากคำเอ๊ะทำไมพูดยากนะฮะ ตลอดการคุมขังเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดกำลังตรวจเฝ้าเวรยามตลอดทั้งคืน บริเวณหน้าห้องผู้ต้องขัง เฝ้าจับตาพฤติกรรมนายแซน เฝ้าระวังไม่ให้นายแซนทำร้ายตัวเอง เบื้องต้นนอนหลับได้ตามปกติ แต่ก็มีสังเกตท่าทางการนอนหลับเนี่ยโอ้โหดูว่าเครียดหรือไม่ยังไง คือนอนฟุบลงไปกับพื้นเนี่ยคุณผู้ชม ลักษณะเหมือนกับคนนอนตายอะนะฮะนอนกันไปลักษณะนั้น วันนี้ความคืบหน้าอีกเรื่องฮะ ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตครับ แม่พี่สาวไปพร้อมกับทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ครับ ไปที่ตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตไปติดตามความคืบหน้าของคดี เพราะมีหลายเรื่องที่อยากจะขอความชัดเจนจากตำรวจ มันมีประเด็นเรื่องอยากได้โทรศัพท์ของตัวน้องหมิงไงโทรศัพท์จะยืนยันเรื่องอะไร ยืนยันว่าที่มันมีสื่อหรือว่าเพจไปโพสต์ว่าตัวนายแซนก็โดนน้องหมิงทำร้ายเหมือนกัน คือเราอยากจะยืนยันว่าตัวน้องหมิงเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แสนดีแค่ไหนทนายไพศาลพูดแบบนั้น และสิ่งที่จะยืนยันได้คือข้อมูลในโทรศัพท์ มันจะมีสลิปครับสลิปการโอนเงิน โดยบอกว่าตัวน้องหมิงเนี่ยเป็นคนดูแลนะดูแลค่าใช้จ่ายในบ้านตอนที่อยู่กับนายแซนแล้วเป็นการโอนเงินให้กับคุณพ่อของนายแซนคือถ้าได้ข้อมูลตรงนั้นมามันอาจจะหักล้างในเรื่องที่บอกว่าน้องหมิงเป็นคนไปทำร้ายทำไม่ดีต่อนายแซนก่อนก็ด้วยเหมือนกันขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องที่บอกว่าป่วยจิตหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวมาขยายกันนะครับในส่วนของแม่ผู้เสียหายคุณผู้ชมโอ้โหน่าสงสารมากนะวันนี้เนี่ยนักข่าวก็พยายามสอบถามรายละเอียด เห็นท่าทีเห็นอาการของคนที่ทำร้ายลูกตัวเองแล้วเป็นอย่างไรบ้างแม่เนี่ยได้แต่ร้องไห้นะบอกไม่สามารถพูดอะไรได้เลยจุกอกจนต้องยื่นให้พี่สาวเป็นคนพูดแทน
เห็นอาการของผู้ก่อเหตุแล้วเนาะ ที่เขาหลับตลอดเวลาเลยตรงนี้เรามองว่ามันสำนึกหรือว่าเขาพยายามจะ ต่อสู้หรือทำอะไรบางอย่างไหมฮะ
จำพูดเลย
พี่สาวเนี่ยนะครับ พี่สาวพอแม่พูดไม่ไหวเนี่ยก็เลยต้องช่วยกันนะฮะในการให้สัมภาษณ์โดยบอกว่าไม่พร้อมที่จะรับคำขอโทษและไม่อโหสิกรรมเนื่องจากครั้งแรกที่พบกันเนี่ยแทนที่เขาจะเข้ามาขอโทษนะแต่เขากลับพูดว่าเขาไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้นนะฮะขนาดน้องสาวตนยังไม่อยากพูดอะไรเลยซึ่งตนฟังแบบนี้รู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้สำนึกจริงๆนะครับ
หลายๆอย่างค่ะเพราะหนูก็พอทราบมาว่าน้องหนูโดนทำอะไรบ้างจนตอนนี้หนูไม่รู้จะพูดอะไรออกมาแล้วจริงๆค่ะ
ในฐานะตัวแทนครอบครัวกังวลเรื่องไหนไหมฮะ
ไม่ค่ะเพราะว่ามีพี่ทนายเข้ามาช่วยแล้วค่ะก็ไม่ได้กังวลเรื่องไหนแล้วค่ะ
เรายืนยันในเรื่องของการรับบริจาคทางครอบครัวเราไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
อืมเมื่อช่วงเช้าเนี่ยค่ะพ่อกับแม่เขาฝากขอโทษมายังครอบครัวของเรา รับไหมคะ
หนูไม่ขอรับค่ะ เพราะว่าวันแรกที่หนูมาที่สน.แล้วหนูได้เจอกับทางแม่เขาอะค่ะ
อโหสิกรรม
หนูก็ได้มีการเดินเข้าไปถามเขาว่ามีอะไรอยากจะพูดกับหนูบ้างไหมเขาก็บอกเขาไม่มีอะไรอยากจะพูดกับหนู
อืม
แล้วหนูก็เลยถามเขาไปว่า ลูกชายเขาฆ่าน้องหนูตายอะไม่อยากพูดเลยกับหนูบ้างเลยเหรอ เขาก็บอกว่าน้องเธอยังไม่พูดอะไรเลยเขาก็เดินหนีขึ้นรถไปเลยค่ะ
อืมคือเขาดันมีพฤติกรรมตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเรา
ใช่หนูก็อยากจะไปบอกเขาเหมือนกันนะ ว่าที่น้องหนูไม่พูดอะไรเลยเพราะน้องหนูตายแล้วไง
คราวนี้เรื่องอาการป่วยจิตคุณผู้ชมครับทนายไพศาลเนี่ยอธิบายแบบนี้นะเรื่องอาการป่วยจิตเนี่ยมันมีประเด็นคนไทยเนี่ยเวลามีคนที่ไปทำร้ายร่างกายคนอื่นถึงขั้นที่ทำให้คนอื่นเขาตายหรือไปก่อเหตุอุกชะกันรุนแรงอะไรพ่อชอบที่จะอ้างว่าป่วยจิตหรือไม่ยังไงทนายไพศาลเนี่ยอธิบายแบบนี้ว่าจริงๆเรื่องอาการป่วยจิตเนี่ยนะฮะ ศาลเนี่ยเขาจะดูในขณะที่กระทำการว่ามีความรู้ผิดชอบชั่วดีอย่างไรไหมมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนไหมแล้วการกระทำแบบนี้ถึงขั้นที่ไปมัดศพเอาศพไปทิ้งตามจุดต่างๆเนี่ยคนบ้าคิดไม่ได้หรอกทนายไพศาลพูดถึงขั้นว่าถ้าคนมันจะบ้าจริงนะขออนุญาตนะทนายใช้คำว่ามันต้องกินอุจจาระตัวเองได้เลย
ไว้เนี่ยฝากคนไทยเลยไอ้ที่แบบทำใครแล้วอ้างบ้าอ้างป่วยจิตกินยาโรคจิตนะ น้อยรายมากที่จะสู้คดีพวกนี้แล้วศาลยกนะครับถ้าบ้าเนี่ยต้องบ้าถึงขนาดกินขี้ได้นะ คือกฎหมายข้อนี้65เขาบอกการกระทำโดยบังคับตัวเองไม่ได้ขาดจิตสำนึกนะครับไม่รู้ผิดชอบชั่วดีจิตฟั่นเฟือนซึ่งในขณะที่ทำเนี่ยมีจิตอยู่บ้างบทลงโทษเนี่ยอาจจะลงโทษเพียงใดก็ได้แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะเขาใช้ชีวิตปกติเดี๋ยวผมดูภาพเมื่อวานจากข่าวนะเห็นว่าประคองกันมาเลยเนี่ยนะไม่ตอบนักข่าวไม่อะไรประคองแต่เห็นอยู่ในห้องก็คุยได้นะก็เดี๋ยวก็รู้นะว่าป่วยไม่ป่วยนะครับแล้วก็ในทางกฎหมายผมเอาหนักเลย
มันมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับรูปคดีมากแต่มันจะเกี่ยวข้องกับผลกระทบกระเทือนด้านจิตใจของทางผู้เสียหายคือเมื่อวานนี้ทนายไพศาลบอกว่ามีตำรวจนายหนึ่งโทรไปหาผู้เสียหายก็คือพี่สาวของน้องหมิงแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้ามาพบตำรวจนะเข้ามาพบเจ้าหน้าที่ยุติธรรมนะ แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอจะไปเจอทนายแล้วเดี๋ยวพาทนายไปพร้อมกันตำรวจนายนั้นเนี่ยบอกว่าจะไปเจอทนายทำไมจะไปร้องสื่อทำไมไม่มีสมองหรือยังไงพูดมาแบบนี้เนี่ยกระทบกระเทือนจิตใจของผู้เสียหายนะครับวันนี้ทนายไพศาลอยู่ในห้องประชุมเนี่ยถามตรงๆไปเลยที่ผู้กำกับสภ.ปากคลองรังสิตนะโดยวันนี้เนี่ยทางผู้กำกับสภ.ปากคลองรังสิตพันตำรวจเอกณรงค์เอี่ยมระหงท่านก็บอกท่านเพิ่งทราบเรื่องแต่ที่มาวันนี้อยากให้คุยเรื่องคดีความกันก่อนไหมว่าคืบหน้าไปยังไงบ้างแล้วจึงทำให้คุณไพศาลเนี่ยสวนขึ้นมาเลยนะฮะว่าก็เข้าใจการทำงานของท่านนะแต่ถ้าประเด็นนี้มันยังคาใจสังคมเขาก็ไม่เชื่อมั่นการทำงานตำรวจขอให้ทางตำรวจเนี่ยตอบมาให้ชัดเจนจะได้จบในเรื่องนี้ไปขณะเดียวกันตัวทนายไพศาลบอกว่าจริงๆรู้ชื่ออยู่แล้วนะว่าตำรวจคนไหนเป็นคนพูดแต่อยากให้ตำรวจรับเรื่องนี้เองครับ
หรือศีรษะรอยช้ำใดๆไหม ก็มีตำรวจบางนายผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนี้นะได้พูดว่าทำไมต้องไปร้องสื่อ
ครับ
ทำไมต้อง ปรึกษาทนายไม่มีสมองหรือไง นะผมไม่ทราบว่าใครพูดแต่ผมเบื้องต้นก่อนผมไม่ได้มาเปิดประเด็นนี้ให้ท่านนะครับหัวใจของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยทำด้วยใจนะครับถ้าวันหนึ่งมันเกิดเหตุกับ ญาติเราลูกเราเมียเราเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง
อืม
ให้ท่านตอบก่อนเพราะประชาชนฝากผมถามประเด็นนี้นะครับ
ครับ ตอนนี้นะครับไอ้เรื่องที่ท่านทนายพูดในเรื่องตรงนี้นะครับก็ยังไม่รู้ผมเพิ่งทราบเหมือนกัน
ครับ ครับท่าน
นะครับยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูด
ครับ
นะครับแต่ที่ยังไม่รู้เนี่ยเพราะว่ามันยังไม่ได้ทราบข่าวเดี๋ยวผมเนี่ยจะสืบสาว
ครับท่าน ครับ
หาตัวก่อนนะหาตัวก่อน
ครับคือเข้าใจท่านนะฮะ
เข้าใจว่าที่ท่านทนายมาเนี่ยต้องการอะไรนะครับเราคุยในเรื่องคดีของเราก่อนเดี๋ยวตรงนี้เรามาคุยเรื่องทีหลังดีกว่ามั้ง
ครับท่าน ได้
นะครับ
สรุปสุดท้ายครับทางพันตำรวจเอกณรงค์ท่านก็บอกว่าโอเครับทราบเรื่องนะเดี๋ยวจะรับเรื่องนี้ไว้แล้วไปสอบสวนผู้ใต้บังคับบัญชาของตนให้